สวัสดีครับ ผมสุภชัย ศศิกนก วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเรียน หลังเรียน หรือแบบทดสอบระหว่างเรียนในชั้นเรียนนะครับ พร้อมทั้งการตรวจแบบทดสอบ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อ Google Form นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านเข้าไปที่บัญชี Gmail นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย คลิกไปที่ปุ่ม 9 จุดด้านบนนะครับ เลื่อนลงมาที่บรรทัดที่ 2 นะครับ เลือกไอคอนรูปสามเหลี่ยม Drive นะครับ เราจะสร้าง Google Form นะครับ ผ่าน Google Drive นะครับพอเราเข้ามาที่ Google Drive เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิกไปที่คำว่าใหม่ เลื่อนลงมาที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วคลิกไปที่คำว่า Google Form เพื่อเปิดแอปพลิเคชันนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Google Form นะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อแบบทดสอบของเราเลย แบบทดสอบ คณิต 101เราก็คลิกไปนะครับ แบบทดสอบนะครับ อันแรกนะครับ ก็ต้องใส่ชื่อของผู้ทำแบบทดสอบนะครับข้อแรกเราก็ใส่เข้าไปชื่อ สกุลนะครับคำถามรูปแบบนี้นะครับ ให้เลื่อนเป็นคำตอบแบบสั้นนะครับคำถามข้อนี้เป็นคำถามที่จำเป็น เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิกไปที่จำเป็น กดไปที่ปุ่มเครื่องหมายบวก เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อ 1 นะครับ1บวก1เท่ากับ เครื่องหมาย question mark นะครับก็ใส่ไป 0 1 2 3จำเป็นนะครับ1ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ 0 1 2 3ที่จำเป็นนะครับ ที่ปุ่มเครื่องหมายบวก 1 คูณ 1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใส่เข้าไป 0 1 2 3 เป็นคำถามที่จำเป็นต้องตอบนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ 1 หาร 1 เท่ากับเท่าไหร่ ใส่ลงไป 0 1 2 3 เหมือนเดิมนะครับ เป็นคำถามที่จำเป็นต้องตอบนะครับ เราก็ใส่จำเป็นเข้าไป เมื่อเราสร้างแบบทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ คลิกไปที่ฟันเฟือง ในแท็บทั่วไปนะครับ แบบทดสอบนี้ต้องการให้ตอบภายในโรงเรียนของอาจารย์อย่างเดียวเท่านั้น หรือต้องการให้บุคคลภายนอกสามารถตอบได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ต้องการให้บุคคลภายนอกสามารถตอบได้ด้วย ก็ให้ติ๊ก check box ตัวนี้ออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่แท็บงานนำเสนอ คลิกเข้าไป เราคลิกตัวด้านล่างออกนะครับ เราไม่ต้องการให้คนที่เข้ามาทำแบบทดสอบสามารถตอบคำตอบอื่นๆได้อีกครั้งนะครับ และแท็บสุดท้ายวิธีการตรวจแบบทดสอบนะครับ ให้เราคลิกที่แบบทดสอบ เลื่อนสไลด์แท็บด้านบนนะครับทำเป็นแบบทดสอบ แล้วให้เราเลือกนะครับ ตัวเลือกแบบทดสอบประกาศคะแนนทันทีนะครับ คลิกเข้าไป ต้องการให้บอกคำถามที่ตอบผิด ต้องการให้บอกคำตอบที่ถูกต้อง แล้วบอกคะแนนนะครับ กดบันทึก กลับมาที่แบบทดสอบของเรานะครับ ข้อ1นะครับ คลิกไปที่แบบทดสอบนะครับ มันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาคำว่าเฉลยคำตอบนะครับ เราก็ทำการคลิกไปที่เฉลยคำตอบ ข้อนี้ให้ 1 คะแนนนะครับ1บวก1ใส่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ2นะครับ ข้อต่อมา1ลบ1คลิกเข้าไปเฉลยคำตอบเท่ากับ0ใส่คะแนนเข้าไป1คะแนน แล้วคลิกไปที่แก้ไขคำถามนะครับ ข้อต่อไปคลิกไปที่เฉลยคำตอบ ให้คะแนน1คะแนน เลือกคำตอบที่ถูกต้อง1คูณ1เท่ากับ1นะครับ แล้วก็คลิกไปที่แก้ไขคำถาม และข้อสุดท้าย คลิกไปที่คำถามนั้นๆ เลือกไปที่คำว่าเฉลยคำตอบ1หาร1เท่ากับ1อันนี้ให้กี่คะแนนให้1คะแนนเหมือนกัน แล้วคลิกไปที่แก้ไขคำถามนะครับ แบบทดสอบของเรามีทั้งคำถามและคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิธีการให้ผู้อื่นเป็นคนแบบตอบแบบทดสอบของเรานะครับ คลิกไปที่คำว่าส่งนะครับ เราสามารถที่จะส่งเป็นลิงก์นะครับ ไปให้ผู้ที่ตอบแบบทดสอบของเราได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลิงก์นี้มันยาวเกินไปนะครับ เราสามารถตัดที่ลิงก์นะครับ คลิกไปที่ตัดลิงก์นะครับ เราจะได้ URL แบบสั้น ก็จะคลิกเข้าไปคัดลอกนะครับ ขึ้นไปลองทำแบบทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิกเปิดแท็บ คลิกขวานะครับ แล้ววางลงไป Enter ลิงก์นี้ก็จะพามาที่แบบทดสอบของเรานะครับ ลองดูนะครับจะเป็นมี1ก่อนเลย มี1ต่อไป นะครับ หลังจากมี1ทำการ ทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วกดส่งนะครับ เราจะบอกว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วเราจะมี ลิงก์ที่บอกว่าดูคะแนนของคุณนะครับคลิกมาที่คำว่าดูคะแนนของคุณ นะครับ แบบทดสอบนั้นๆก็จะโชว์ขึ้นมานะครับคะแนนรวมได้1/4คะแนนนะครับ นี่นะครับข้อนี้ผิดนะครับแล้วก็เขาเฉลยออกมานะครับว่าได้2คะแนนนะครับ อันนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้อง หลังจากทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดแท็บด้านบนนะครับปิดแท็บด้านบนไปที่แบบทดสอบของเรานะครับ เขาก็จะเขียนเข้ามาว่ามีการตอบกลับเข้ามาแล้ว1ครั้งนะครับอาจารย์สามารถส่งไปให้นักเรียนหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ทำแบบทดสอบของอาจารย์ได้นะครับจำนวน คนที่ทำเข้ามานะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนนักเรียนที่ทำแบบทดสอบเข้ามานะครับเราลองคลิกเข้าไปที่การตอบกลับนะครับ นะครับก็มีเข้ามา1คนนะครับค่าเฉลี่ย1/4นะครับตอนนี้ก็มีแค่1คนนะครับชื่อมี1นะครับ มันจะ เก็บข้อมูลนะครับว่าคำตอบแต่ละข้อเนี่ยถ้ามีจำนวนนักเรียนเข้ามาตอบหลายๆคนเนี่ยมีใครตอบผิดกี่ข้อตอบถูกกี่ข้อนะครับมันก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ให้นะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ